สวัสดีค่ะ มิตรรักแฟนบอลทุกท่านวิเคราะห์บอลเด็ดวันนี้ เอาบวกพบกับฮอฟเฟนไฮม์แข่งเวลา สองนาฬิกาสามสิบนาทีอยู่ในช่วงที่ฟอร์มการเล่นดูไม่ได้ทั้งคู่เลยนะคะ เนื่องจากผลงานเข้าขั้นแดงเถือกทั้งคู่ แต่ถึงอย่างนั้นนะคะ เม็ดนี้มั่นใจว่าเอาบวกมีสิทธิ์เก็บสามแต้มเต็มละค่ะ เนื่องจากได้ลงเล่นในบ้านที่มีสถิติดูดีจากการคว้าชัยมาสองนัดซ้อนในลีก โดยที่ไม่เสียประตูให้กับคู่แข่งเลย เรียกได้ว่าถ้าลงเฝ้ารังเหย้าเมื่อไหร่ได้เรื่องเมื่อนั้นละค่ะ ประกอบกับคู่แข่งที่ต้องเจอในวันนี้ก็คือฮอฟเฟนไฮม์ทีมที่ย่ำแย่แบบไม่มีที่สิ้นสุดจากการแพ้รวดมาสี่นัดซ้อนเข้าไปแล้วแถมทุกนัดต้องเสียประตูอย่างน้อยสองเม็ดยืนพื้นอีกด้วย มองดูแล้วทริปเยือนคราวนี้ยังไงก็รอดยากโดยประการทั้งปวงละค่ะพี่น้อง ชี้ชัดจะเต็มนัดนี้แนะนำเชียร์เอาบวกรับสับและกินเต็มแน่นอนนะจ๊ะ